ป้ายแดงราคา เจ็ดแสน กว่าบาท ขายเพียง ป้ายแดงขายอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาท แต่น้องกาฟิลไม่ขาย ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ หมื่นห้าพัน กับ Toyota Revo สองจุดสี่ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องกาฟิลเสไทยรถสวยนะครับ มาอยู่กับ Toyota Revo มือเดียวป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ไม่เพียง หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ Entry นะครับอ่ะเรามาชมในส่วนของโฉมหน้ากันหน่อยนะครับ โฉมหน้าตัวนี้นะครับ เป็นรถปีใหม่นะครับ นี่ได้โฉมหน้าหมูป่ามาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สวยมากนะครับ คราบไฟตัวของไฟนะครับไม่มีคราบเหลืองเลยในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเป็น Toyota Revo แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นโครเมียมนะครับ สวยมากตัวนี้เป็นตัว Hilux Revo สองจุดสี่ Entry นะครับ สีขาวดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของล้อยางหน่อย ในส่วนของตัวยางนะครับ เราแกะกล่องเบอร์ใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับ ลูกค้าใช้งานกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทุกคนยางใหม่ดอกยางหนาๆเลยนะครับ ส่วนตัวแม็กเป็นแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่ได้ไฟเลี้ยวติดกระจกมานะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำนะครับคอนโซลสีดำตัวนี้มาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ด้วยนะครับ เปิดแคปได้ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ นี่รอบๆคันนะครับ น้องกาฟิลรับประกัน confirm นะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นตัว Z Edition นะครับ นี่ สามารถไปตรวจเช็คได้นะครับ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากตรวจเจอเนาะว่ารถชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รับประกันแน่นอนตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง สวยมากในส่วนของบั้นท้ายนะครับ นี่ดวงไฟยังสวยมากดวงไฟยังไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทุกคนใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ไม่ว่าจะเข้าสวนลงง่วยนะครับ ไปเที่ยวครอบครัวต่างๆนะครับ บรรทุกของก็ได้เยอะในอ่าทีเดียวเลยเนาะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่มากเลยนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ล้างนะครับ ก็ยังใหม่ขนาดนี้นะครับ แค่ล้างเล็กๆน้อยๆก็เหมือนใหม่แล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตัวรถหน่อยนะครับ เปิดได้ เก้าสิบ องศานะครับ ในส่วนของตัวเข็บ นี่ ให้ดูแม็กอาร์เขาเรียกว่าเม็ดอาร์ตนี่ ให้ดูเม็ดอาร์ตหน่อยนะครับ ทุกคน นี่เรียงตัวกันสวยมากนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ หรือว่าจะเป็นน็อตส่วนเข็บนะครับ นี่น็อตไม่มีรอยขันนะครับอ่าในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็นั่งได้กว้างขวางเลยทีเดียวมาในส่วนของเบาะหนังนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ทุกคนก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับอ่าในส่วนของด้านหน้านะครับ มาในส่วนของเบาะผ้ารอยตะเข็บสีขาวนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ นี่ในส่วนของกันชนอ่าคอนโซลหน้านะคอนโซลหน้านะครับ ก็มาในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลขไมล์นิดหนึ่ง นี่เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่จับก็เป็นหนังสีดำนะครับ นี่เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ หน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับ รถใหม่มากคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับ ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ นี่ ระบบไฟฟ้านะครับ โอ้โห ใหม่มาก ในส่วนของตัวฝ้านะครับ ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ รถไม่มีรอยเจิมเลยนะครับ นี่ขัดให้อย่างดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ ทุกคน ตัวรถนะครับ รับประกันนะครับ น้องกาฟิลเสไทยรถสวยนะครับ จัดให้นะครับ รถเกรด เอ นะครับ ตรวจเช็คได้เลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ อ่ะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับ เป็นของ Toyota เลยนะครับ ถือว่ายังใหม่มากนะครับ นี่ อ่า เปิดให้ดู อ่ะ ขันน็อตอยู่นะครับทุกคน นี่ ในส่วนของหม้อแบตก็ถือว่ายังใหม่มาก หรือว่าแผ่นเพจจุดแต้มสีจากโรงงานทุกจุดนะครับ คานหน้าน็อตก็ไม่มีรอยขันแต่อย่างใดนะครับทุกคน นี่ สวยมากนะครับ ในส่วนของฝ้าก็แผ่นกันความร้อนก็ถือว่าใหม่มากเลยนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในความใหม่ หรือว่าจะเป็นรูเดิมๆจากโรงงาน หรือว่าเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงขายอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาท น้องกาฟิลไม่ขาย ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่เพียง หมื่นห้าพัน นะครับทุกคน ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท ใครที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สองครั้ง สองหมื่น กิโลนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้า นะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รับไปเลยส่วนลด ห้าพัน บาทสนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า นะครับ หรือว่าติดต่อน้องกาฟิลโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยสวยนะครับ สวัสดีครับ